มันบุกเราแล้ว มันบุกเราแล้ว ไอหมาน้อยมันบุกเราแล้ว ดูดูหน้ามันสิดูหน้ามันสิ ดูหน้ามันสิ ฮะดูหน้ามันสิใครอยากได้รูปหมาใบเทียมบอกได้นะคะ เราแจกให้ฟรีๆแต่ขอคนรักจริงนะคะ ไม่ทิ้งขว้างนะคะ ไม่ทำร้ายน้องนะคะ เลี้ยงน้อง ด้วยความรักความอบอุ่นความเอ็นดูนะคะ น้องน่ารักมากเลยค่ะ ตัวโน้นหลับนิ่งเลยตัวโน้นหลับนิ่งเลย อะพวกนี้ซนไม่เล่นปลั๊กไฟนะครับ ปลั๊กไฟไม่เล่นนะครับ มันบุกกันแล้วมันบุกเราแล้ว มันบุกเราแล้ว โอ้ยมันบุกเราแล้วมันบุกเราแล้วโอ้ย มันบุกเราแล้วใครก็ได้ช่วยเราที มันบุกที่นอนเราแล้วโอ้ย มันบุกที่นอนเราแล้ว